สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมโดยสารมากับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ส่วนต่อขยาย ช่วงหมอชิดคูคต ก็มาลงที่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ คลิปนี้ก็จะมาเดินดูงานก่อสร้าง เดอะ เซ็นทรัล ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินจำนวน สี่สิบแปด ไร่บริเวณซอยพหลโยธิน สิบเก้า แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ก็ตั้งอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ และสถานีห้าแยกลาดพร้าว เดอะ เซ็นทรัล พหลโยธิน ก็เป็นโครงการ มิกซ์ยูส ขนาดใหญ่เชื่อมต่อได้จากเส้นทางถนนพหลโยธิน และถนนวิภาวดีรังสิต เป็นโครงการลงทุนระยะยาว เป็นเฟสๆ โดยมีแผนจะเปิดศูนย์การค้าก่อนเป็นอันดับแรก โครงการก็อยู่ห่าง บี ที เอส สถานีห้าแยกลาดพร้าว และศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัท เซ็นทรัลพัฒนา จำกัด และบริษัทแกรนด์คาแนลแลนด์จำกัดก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เคยมีข่าวว่าทางเซ็นทรัลจะไม่ต่อสัญญาเช่าที่ดิน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว กับการรถไฟแห่งประเทศไทย และจะมาลงทุนพัฒนาเดอะเซ็นทรัล พหลโยธินที่กำลังก่อสร้าง แต่ว่าข่าวนี้นะครับทางเซ็นทรัลได้ออกมาชี้แจงว่ายังคงมีการต่อสัญญาเช่าที่ดินกับการรถไฟ บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับและยังคงเปิดบริการศูนย์การค้าเซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าว รวมถึงการปรับปรุงให้เป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัย โดยเซ็นทรัลพัฒนามีความพร้อมและแจ้งความประสงค์ ขอต่อสัญญาเช่าที่ดิน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว จากการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะมีการเจรจาและศึกษาความเป็นไปได้ของการต่อสัญญาใหม่ ขณะนี้สัญญาเดิมที่ทำไว้มีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ยังเหลือเวลาอีกนะครับประมาณ สาม ปี โครงการเดอะ เซ็นทรัล พหลโยธิน ประกอบไปด้วยศูนย์การค้า โรงแรม อาคารชุดเพื่อการพักอาศัย และอาคารสำนักงาน โดยมีงบลงทุนโครงการ สองหมื่น ล้านบาท และตั้งเป้าเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ก่อนมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในชื่อทางการว่า เดอะ เซ็นทรัล โดยเป็นโครงการศูนย์การค้าระดับเรือธงแห่งที่สี่ ของกลุ่มเซ็นทรัล ถัดจากเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลแอมบาสซี และดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบก่อตั้ง สี่สิบห้า ปีของเซ็นทรัลพัฒนา ในส่วนการจัดสรรพื้นที่นะครับ การพัฒนาโครงการเดอะ เซ็นทรัล ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะ ภายใต้ฐานอาคารเดียว โดยแบ่งสัดส่วนดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การค้า โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด ความสูง สิบเอ็ด ชั้น มีชั้นใต้ดิน สาม ชั้น เหนือพื้นดิน หกถึงแปด ชั้น โดยไล่ระดับไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละโซน ประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ร้านค้าของบริษัทในเครือเซ็นทรัล โรงละคร โรงภาพยนตร์ แล้วก็โรงแรม คอนโดมิเนียม อาคารสำนักงานนะครับ โดยบริษัทแกรนด์คาแนลแลนด์จำกัด นอกจากนี้ในโครงการยังมีแผนพัฒนาถนนเชื่อมกับถนนวิภาวดีรังสิตที่กลุ่ม บี ที เอส ได้พัฒนาค้างไว้เดิมให้แล้วเสร็จ รวมถึงมีแผนพัฒนาทางเชื่อมเข้ากับสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ของรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสุขุมวิทตอนนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนพหลโยธินนะครับ ในฝั่งรถมุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าว จุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ตรงนี้นะ มองไปด้านซ้ายนะครับ ผมก็มองเห็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กันนะครับ ห่างกันไปประมาณไม่เกิน สามร้อย เมตรนะ เรียกว่าเดินถึงกันสบายเลยนะครับ ต่อไปพื้นที่บริเวณนี้นะก็คงเป็นอาณาจักรของกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ เพราะว่ามีห้างใหญ่ๆนะ เปิดอยู่ตรงนี้ถึงสองห้างด้วยกันนะครับ แล้วก็อยู่ในฝั่งเดียวกันด้วย ล่าสุดนะครับ งานก่อสร้างก็อยู่ในช่วงก่อสร้างโครงสร้างส่วนบนนะ ก็ผ่าน งานฐานรากมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะเร็วขึ้นนะครับ จะช้าหน่อยก็ตรงทำฐานราก พวกเกี่ยวกับชั้นใต้ดินนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นส่วนบนแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเสร็จนะครับ โดยมีแผนเปิดประมาณปลายปีหน้านะ อันนี้แผนเดิมนะครับ หากมีความคืบหน้านะครับ ยังไงแล้วจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการก่อสร้าง เดอะ เซ็นทรัล ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ